ภายในปั๊มน้ำมันปตท.หนองปลิงกำแพงเพชร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ได้พบกับความน่ารักของสองหุ่นยนต์เหล็กออปติมัสและบับเบิลบี ตัวละครในภาพยนตร์ทรานส์ฟอร์เมอร์ ที่สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อไวรัส สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่ผ่านมาพบเห็น โดยทางผู้ประกอบการแจ้งว่าได้นำหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ให้กับหุ่นยนต์ทั้งสองตัวนี้ เพื่อเป็นการรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนสวมใส่ป้องกันตนเอง เป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนักให้ป้องกันไวรัสอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักกินร้อนช้อนกลางล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยและออกกำลังกาย พร้อมกับเชิญชวนให้ประชาชนกักตัวอยู่กับบ้านเพื่อลดการระบาดของเชื้อ ซึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อแม้แต่รายเดียว สุเทพอินทจันทร์ รายงาน